สวัสดีครับผมในอีก10 ปีข้างหน้า วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะแค่อยากจะพามาดูสภาพรังหนู เอ้ย ห้องนอน มันเต็มไปด้วยพื้นที่ที่อันตราย ไม่ว่าบนพื้นหรือบนเตียง สังเกตดูจะมี อะไรเนี่ย ขยะอะไร ฝุ่นนี่แน่นเลย แล้วก็นี่ อันนี้ไม่ใช่ ราวแขวนเสื้อผ้ามันต้นงิ้ว คอมนี่เอามาวางไว้เหมือน ราคา5 บาท แต่ที่อดข้าวซื้อมานะ เครื่องนี้ ที่ปูนอนบนพื้นนี่ก็ไม่ใช่อะไรไว้ให้เด็กเปรตนอน อื้อหือ เหยียบฝุ่นนี่เหมือนเหยียบเศษแก้วเลย มาสักทีเถอะ อยู่ห้องดีๆบ้าง จากมุมนี้นะทุกคนจะเห็นได้ว่า สภาพไม่ไหวจริงๆ ขออ้างว่าทำแต่งงานแล้วกัน ทำแต่งาน ก็คือสภาพของมุมนี้หลัง ทำเสร็จไปนิดนึง อ้าว ใครมันมานอนสบายใจอยู่ตรงนี้เนี่ย เอ้ยเราก็ทำห้อง แทบปวดหลังสายเอวแทบขาด ดูมาทำหน้า ก็คือทำต่อไม่ไหวจริงๆนะว่าปวดหลังปวดเข่ามาก นอนแม่ง
Darling, you and me. I know you and me.